เดี๋ยววันนี้นะคะ ป้อมจะปลูกมะละกอนะคะ เป็นมะละกอพันธุ์แขกดำนะคะ เป็นมะละกอตำส้มนะคะ แล้วก็จะปลูกประมาณห้าต้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปชมสวนค่ะ เดี๋ยวปลูกมะละกอค่ะ อันนี้นะคะ เป็นมะละกอที่ป้อมซื้อมาจากตลาดนะคะ เป็นมะละกอพันธุ์แขกดำนะคะ เป็นมะละกอที่สำหรับตำส้มตำโดยเฉพาะนะคะ ถุงหนึ่งอยู่ที่ประมาณสิบบาทนะคะ มีอยู่ประมาณสามต้นมากกว่าค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ป้อมจะมาปลูกมะละกอกันค่ะ เดี๋ยวไปปลูกกันเลยค่ะ เดี๋ยวไป เดี๋ยวป้อมจะพาไปดูฟักทองที่ป้อมทำการผสมเกสรไว้นะคะ ไม่รู้ว่าลูกจะใหญ่ขนาดไหนไม่ได้ดูมาสองวันแล้ว แต่น่าจะเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่า วันนี้เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูนะคะ ว่าหลังจากที่ผสมเกสรไปแล้วระหว่างตัวผู้กับตัวเมีย ฟักทองจะติดลูกไหมค่ะ เดี๋ยวไปดูเลยค่ะอ่าอันนี้คือฟักทองที่ป้อมทำการผสมเกสรไปแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือติดลูกแล้วนะคะ เนี่ย นี่นะคะอันนี้กับอันนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูลูกอื่นกันต่อนะคะ เพราะว่าวันนั้นทำการผสมไว้เยอะมากๆเลย ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ สอนตัวผู้จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เกสรตัวผู้ อ่า นี่นะคะ เกสรตัวผู้จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือเกสรตัวผู้ ดูยังไง อันนี้มีผึ้งช่วยผสมด้วยนะคะ เนี่ย เป็นหงอนแหลมๆขึ้นมา เป็น เอ่อ หงอน เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ เกสรตั้งขึ้นมานะคะ อันนี้ก็มีผึ้งช่วยผสมเกสรด้วยนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเกสรตัวเมียนะคะ สังเกตยังไงนี่นะคะ ที่บอกเป็น เป็น เอ่อ เป็น เอ่อ เป็นเหมือนคล้ายๆ อ่า ก็คือลูกฟักทองแหละค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีการผสมเกสรตามธรรมชาติหรือมนุษย์ช่วยนะคะ ก็จะ จะ ลูกก็จะหลุดร่วงไปนะคะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวป้อมจะเอามาผสมให้ดูนะคะ อันนี้คือต้น อันนี้คือเกสรตัวเมียนะคะ เกสรตัวเมียจะมีลูกแบบนี้ติดอยู่นะคะ แล้วก็จะมี อ่า เกสรก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เกสรก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปหาเกสรตัวผู้มาผสมเกสรตัวเมียกันนะคะ หาดอกสมบูรณ์สมบูรณ์นะคะ เอาดอกนี้แล้วกัน ก็เด็ดเลยค่ะ จากนั้น จากนั้นเราก็จะ ฉีกดอกออกนะคะ จากนั้นเราก็จะฉีกดอก ออกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือเกสรตัวผู้นะคะ เห็นไหมเอ่ย เกสรตัวผู้นะคะ อันนี้มีผึ้งด้วย นี่คือเกสรตัวผู้นะคะ มันจะมีช่อเอ่อดอกตั้งขึ้นมา ก็คือเกสรนะคะ ตั้งขึ้นมาแค่หนึ่งอันนะคะ แค่หนึ่งช่อ ส่วนตัวเมียมันจะมีถึงสามสี่ช่อค่ะ สามถึงสี่ถึงห้าช่อค่ะ แล้วก็เราก็ทำการ นี่นะคะ ก็เอาไปเคาะแบบนี้ หรือเอาไปไปปาดร่วงหล่นไปติดที่เกสรตัวเมียนะคะ ทีนี้ลูกของ ฟักทองก็จะไม่หลุดไม่ร่วง แล้วก็จะไม่เน่าเสียนะคะ เหมือนเราไปช่วยให้เขาติดลูกค่ะ ก็ทำแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นต่อค่ะ นี่นะคะ ติดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันอีก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะติดไหม เพราะว่าหลังจากที่ทำก็ติดทุกลูกเลยนะคะ นี่ อันนี้ก็ผสมไว้นะคะ นี่ นี่ ลูกใหญ่มาก เริ่ม เริ่ม เริ่มลูกออก ส่วนลูกที่บอกนะคะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ผสมเกสรหรือว่าไม่มีการผสมเกสรตามธรรมชาตินะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ นี่เห็นไหมว่ามันจะร่วงแบบนี้นะคะ ก็คือ ฟักทอง เอ่อ ไม่ ไม่มีการผสมเกสรนะคะ นี่ จะร่วงแบบนี้เลย ถามว่า ถามว่าเกสรตัวเมียถ้าเกิดว่าไม่มีการผสม ไม่มีการผสมเกสรนะคะ ก็จะร่วงแบบนี้นะคะ หลายคนบอกอ๋อก็มันเป็นติดลูกแล้วนะคะ ไม่ใช่นะคะ มันไม่ได้ติดลูกนะ คือ คือมันเป็นเกสรตัวเมียนะคะ เกสรตัวเมียดูยังไงก็คือมันจะมีลูกคล้ายๆลูกฟัก ก็คือลูกฟักทองแหละค่ะ แต่ว่า ต้องมีการผสม ของเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียนะคะ ถึงจะติดลูก ติดลูกยังไงก็คือแบบนี้ค่ะ อันนี้คือลูกที่ติดลูกคือสมบูรณ์นะคะ หลังจากที่เราผสมเกสรไปแล้ว ค่ะ ส่วนอันนี้คือมันจะร่วงถ้าเกิดไม่มีการไม่ได้รับการผสมเกสรนะคะ นี่นะคะ มันก็จะหลุดร่วงไปเลย ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูต้นต่อไปนะคะ อันนี้คือเราผสมเกสรไว้นะ นี่เห็นปะลูกใหญ่มาก นี่นะคะ นู่นก็ติดนะคะนู่น นี่ติดเยอะมากๆเลย แต่ทุกวันเราต้องต้องมาดูนะคะว่าเกสรตัวเมียกับเกสรตัวผู้ได้รับการผสมแล้วป้อมก็จะทำการ จดบันทึกแล้วก็เดี๋ยวก็จะดูว่าในต้นหนึ่งอะจะได้ประมาณกี่ลูกนะคะ นี่นะคะ หลังจากที่แบบผสมไปแล้ว นี่ อันนี้นะคะ อันนี้ก็ผสมแล้ว นี่ก็ นี่ อันนี้ก็เริ่มติดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้ ติดเยอะมาก อันนี้คือเถาเดียวนะคะ มีอยู่สองลูกแล้ว กำลังเลื้อยไปเรื่อยๆ เราก็ต้องดูไปก่อนค่ะ แล้วก็เราก็หมั่นสังเกตนะคะว่า ในแต่ละวันที่มาดูนะคะ นี่ยังไม่ได้ผสมนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องผสมเกสร นี่นะคะ อันนี้ยังไม่ได้ผสมเกสรนะ เดี๋ยวเราจะผสมเกสรกันค่ะ เพราะว่าเพิ่งจะเริ่มออกดอก อันนี้ก็เริ่มเพิ่งออกดอกนะคะ แล้วก็นี่ นี่นี่นี่ อันนี้นะคะ เริ่ม เริ่มเหมือนกัน เริ่มออกดอกเหมือนกันนะคะ เนี่ย อันนี้เริ่มมี มีดอกแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรา อันนี้คือผึ้งก็ช่วยผสมเกสรด้วย ก็คือผึ้งก็จะมาดูด มาดูเกสรมา นี่นะคะ นี่ผึ้งก็จะมาช่วยผสมเกสรด้วย คือจะมาดูดน้ำหวานของเกสรตัวผู้กับตัวเมียนั่นเอง ค่ะ เดี๋ยวเราไปหา ตัวตัวผู้กัน นี่นะคะ สังเกตว่าจะมีเกสรตัวผู้ติดอยู่ที่เกสรตัวเมียแล้วนะคะ อันนี้คือใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทุกๆวันนะคะ เราก็จะมาดู ฟักทองตลอดนะคะ เพื่อเพื่ออะไร เพื่อถ้าเกิดว่า อันนี้คือเราผสมไปแล้วนะคะ แล้วก็มันจะมีรุ่นต่อๆไปก็คือกำลังจะออกนะคะ ก็คือแบบนี้นะคะ ก็คือแบบนี้เราก็จะต้องมาช่วยผสมนะคะเผื่อ มัน เอ่อเผื่อว่าลูกมันจะไม่ติดนะคะเราก็ต้องมาดูมาหมั่นมาดูแลมาคอยดูว่าต้นนี้ออกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ในต้นนึงมันก็จะแผ่กิ่งก้านสาขาไปเลยนะคะอันนี้ก็เริ่มเหมือนกัน อันนี้ก็เริ่มติดเหมือนกันนี่แต่ว่ายังไม่ได้ใหญ่มาก เราจะ ดูว่าจะผสมได้ยังไงก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีลูกแบบนี้แล้วก็ดอกจะออกแบบบานออกแบบนี้นะคะ สามารถผสมได้เลยค่ะเดี๋ยวไปดูต้นต่อไปกันค่ะ นี่ อันนี้ก็คือผลงานที่ผสมไปแล้ว ส่วนอันนี้นี่อันนี้มาอ่าอันนี้แตงโม โมก็มีลูกเล็กแล้วนะคะนี่อยู่กำลังกำลังแล้วก็เลื้อยไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราเดิน กลับ ในไร่ก็จะมีฟักด้วยนะมีฟักมี เมื่อกี้ลืมให้ดูเป็นผักสวนครัวนะคะก็จะมีทั้งบวบ แล้วก็ ผักบุ้ง แล้วก็ถั่วฝักยาวนะคะ นี่นะคะถั่วฝักยาวที่บอกเห็นไหม นี่อันนี้นะคะถั่วคือเริ่มเริ่มมี มีฝักเล็กๆแล้วนะคะเนี่ย ดอกติดแล้ว นี่นะคะเก็บได้ไปสองรุ่นแล้วนะคะเก็บเอาไปผัดกับไข่ นี่นะคะ นี่ เต็มเลย ดอกเต็มเลยเราทำค้างให้แบบแบบนี้นะคะบานๆพอเขาก็จะรดน้ำใส่ปุ๋ยบ้าง แล้วก็จะมีกล้วยไข่ก็มีค่ะกล้วยไข่แล้วก็กล้วยหอม อันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะเป็นพริกชี้ฟ้านะคะเก็บแห้งนะบ้างแล้วก็ทานสดบ้างอันนี้ก็จะเป็นแก้วมังกรนะคะ นี่ค่ะโดยรวมแล้วไร่ของป้อมก็จะประมาณนี้ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นนาส่วนอันนี้คือคือบวบนะคะ บวบ บวบที่บอกแล้วก็จะมีกระเจี๊ยบนิดหน่อย แล้วก็ป้อมปลูกผักบุ้งจีนไปไม่เท่าไหร่นะคะเม็ดโรยไปหน่อยนึงเดี๋ยวให้ นี่ ผักบุ้งจีน ผักบุ้งจีนนะคะที่ป้อมปลูกทำการปลูกไปเดี๋ยวมาดายหญ้า หายไปแล้ว นี่นะคะกำลังเริ่ม แตกยอดแล้วก็ ใหญ่มากกระเจี๊ยบอร่อยนะคะมี อ่าเขาเรียกอะไรคนที่เป็นโรคกระเพาะสามารถทานได้แล้วก็เป็นสมุนไพรด้วยนะคะนี่บวบก็เริ่มออกลูกแล้วก็เก็บไปหลายรุ่นมากๆเลยบวบ ส่วนอันนี้ เอ่อเป็นฟักหรืออีมุนน่าจะเป็นอีมุนอะแม่บอกน่าจะเป็นอีมุนมีสองกก แล้วก็อันนี้ก็กล้วยนะคะอันนี้เป็นกล้วยทำมาเองนะคะ ส่วนอันนี้อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ก็คืออ่าต้น มะกอแขกดำที่ป้อมปลูกไปมีหนึ่งสองสามสี่ห้าตรงนู้นกกหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็นอันนี้เป็นมะกอทำมามาเขาเรียกอะไร พื้นเมือง ฐานสุก ก็เดี๋ยวเก็บ ปลูกไว้อันนี้ก็ปลูกไว้นานแล้วนะคะเนี่ยก็เริ่มโตขึ้นเยอะมากๆส่วนข้างๆไร่ก็จะมีพวกชะอม ข้าวเป็นไงบ้างคะสำหรับสวนของป้อม เหนื่อยอยู่นะแต่อากาศมันร้อน ก็เดี๋ยวขึ้นบ้านไป ปั่นผ้าไว้เดี๋ยวไปตากผ้าก่อนเดี๋ยวมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ